สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับวันนี้นะครับนำคุณผู้ชมมาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีครับโดยที่นี่นะครับเขามีการปรับหลักสูตรการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบใหม่ตามกฎกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมมีหลักสูตรระยะสั้นนะครับการจัดทำระบบเครดิตรวมไปถึงการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตให้กับนักศึกษาจะเป็นอย่างไรไปติดตามพร้อมกันครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับก่อนหน้าที่จะพาคุณผู้ชมไปดูกิจกรรมของศูนย์วิจัยสิงขรมะริดศึกษานะครับตอนนี้ผมอยู่กับท่านรองศาสตราจารย์ดร.กาญจนาบุญส่งซึ่งท่านเป็นคณบดีคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีและอีกทั้งยังเป็นผู้ที่ก่อตั้งศูนย์วิจัยสิงขรมะริดศึกษาที่นี่นะครับสวัสดีท่านอาจารย์ด้วยครับ
สวัสดีค่ะ
ครับอาจารย์ครับตอนนี้นะครับศูนย์นี้นั้นก่อนอื่นที่เราจะไปดูกิจกรรมเนี่ยอยากจะทราบว่าท่านศูนย์นี้มีความสำคัญอย่างไรบ้างครับ
ค่ะสำหรับศูนย์วิจัยสิงขรมะริดศึกษาเนี่ยนะคะเดิมเนี่ย เราตั้งศูนย์ในปี 2559 แต่ก่อนที่จะตั้งศูนย์เนี่ยเราเริ่มมีการ ศึกษาในส่วนของพื้นที่ที่เกี่ยวข้องก็คือพื้นที่สิงขรตะนาวศรีมะริด
ครับ
ซึ่งเป็นนโยบายของสภามหาวิทยาลัยว่าให้ลองเข้าไปศึกษาในส่วนต่างๆก่อนนะคะ ในปี 2557 เราก็เริ่มเข้าไปนะคะซึ่งมีเข้าไปพร้อมกับท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏซึ่งตอนนั้นท่านเป็นรอง อธิการบดีค่ะคือผศ.ดร.เสนาะกลิ่นงามเข้าไปพร้อมกันนะคะ
ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เอาสภาพบริบทต่างๆเนี่ยมาพูดคุยกันแล้วก็ได้มีการมองว่าเราน่าจะมีการศึกษา พื้นที่นี้ในทุกมิตินะคะ
ครับ
โดยจัดตั้งเป็นศูนย์วิจัยสิงขรมะริดศึกษาซึ่งตอนนั้นเป็นนโยบายของนายกสภานะคะคือท่านพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ ท่านเป็นนายกสภาในช่วงนั้นค่ะ
ครับ
แล้วเราก็ได้มีการศึกษางานวิจัยในหลายเรื่องโดยเฉพาะเรื่องของประวัติศาสตร์เรื่องของเศรษฐกิจ เรื่องของวัฒนธรรม ซึ่งเมื่อเรา เข้าไปศึกษาในพื้นที่เนี่ยเราก็จะพบคนไทย ที่เขาเคยพลัดถิ่นอยู่ที่นั่นนะคะเขาก็ยังคงอยู่แล้วก็ยังคงรักษาวัฒนธรรมไทยอย่างเช่น
อืมครับผม
การสอนหนังสือไทยที่วัดนะคะการรักษาวัฒนธรรมบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับคนไทยเขาก็ยังคงรักษาอยู่นะคะ เราก็เลยมีเพื่อนในการที่เข้าไปแล้วเหมือนคนรู้จักนะคะ
อืม
เมื่อเรามีการศึกษา ลงไปในชุมชนก็พบว่ามีชุมชนหลายชุมชนที่เป็นชุมชนไทยนะคะ แล้วก็ เราไปตามชุมชนต่างๆของเขาเนี่ยก็เหมือนประมาณที่ 50-60 ปีของไทย
ครับ
ในอดีตค่ะแล้วเขาก็ยังอยู่กับธรรมชาติไม่มีการเกษตรของเขาไม่มีการใช้สารเคมีอันนี้คือเบื้องต้นที่เรา เข้าไปศึกษา ทีนี้ในส่วนของมหาวิทยาลัยเองเนี่ยมองว่าในการศึกษาเนี่ยเราควรจะมีการบูรณาการพื้นที่ของ สิงขรมะริดตะนาวศรีกับฝั่งไทยด้วยซึ่งก็เป็นพื้นที่ที่ติดกันก็คือเพชรบุรีแล้วก็ประจวบคีรีขันธ์ ดังนั้นศูนย์วิจัยก็เลยมีการศึกษาในพื้นที่นี้โดยใช้เส้นทางการค้าโบราณ
ครับผม
แล้วก็เชิงประวัติศาสตร์และเชิงวัฒนธรรมเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้อง ซึ่งในการศึกษาตรงนี้เราพบว่าการค้าโบราณนะคะเส้นทางนี้เป็นเส้นทางการค้าระหว่าง เป็นสองคาบมหาสมุทรนะคะคือมหาสมุทรอินเดียกับ
ครับ
มหาสมุทรแปซิฟิกซึ่งก็มีจุดตัดอยู่ที่ตรง สิงขรนะคะด่านสิงขรนั่นเองนะคะ ซึ่งตรงนี้ทำให้เราพบว่าส่วนที่น่าสนใจในสมัยกรุงศรีอยุธยาโดยเฉพาะในสมัยสมเด็จพระนารายณ์เนี่ย เราพบว่าเรามีการค้าขาย ผ้าค่ะผาเนี่ยที่เป็นส่วนที่น่าจะเป็น
อื้ ม
องค์ความรู้จากอินเดียนะคะที่มายังอยุธยาค่ะ
ออกมาจากทางอินเดีย ครับอืม
ตอนนั้นสมัยนั้นอยุธยาสั่งผ้าจากอินเดียเราก็เลยมองว่าการศึกษาประวัติศาสตร์และเพิ่มมูลค่าทางวัฒนธรรมด้วยเนี่ยโดยใช้ผ้าเป็นอัตลักษณ์ จะช่วยทำให้เกิดความโดดเด่นและน่าสนใจนะคะ
อืมครับผม
ดังนั้นศูนย์วิจัยสิงขรมะริดก็เลยมีการศึกษาเกี่ยวกับผ้านะคะโดยเชื่อมโยงไปในพื้นที่ชัยปุระของอินเดีย ผ่านมายังมะริดนะคะตะนาวศรีของพม่าในขณะนี้ ผ้าลายแรกที่เราทำเพื่อเป็นอัตลักษณ์ของเชิงพื้นที่นี่ก็คือลายทุ่งนาป่าตาลเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเพชรบุรี หรือเข้าไปในพม่านะคะก็ยังเห็นทุ่งนาและป่าตาลรวมทั้งที่อินเดียนะคะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นลายแรกแล้วก็เป็นลายที่เป็นอัตลักษณ์ของเพชรบุรีเรานะคะ ต่อมาลายที่2นะคะของเรานั้นเป็นลายชื่อว่าลายครอบครัวปาวาน ซึ่งในพื้นที่ของประจวบคีรีขันธ์เนี่ยถ้าเราศึกษาประวัติศาสตร์ก็จะมีเมืองคลองวาน แล้วก็ไปดูตำนานของพื้นบ้านเนี่ยเขาบอกว่าปลาวาฬเนี่ยเข้ามาถึงในคลองที่คลองวานนะคะก็เลยเป็นตำนานแล้วเราก็เลยทำผ้าลายครอบครัวปลาวาฬเป็นอัตลักษณ์ของพื้นที่เชิง
อืม
ประวัติศาสตร์นะคะของท้องถิ่นค่ะส่วนลายที่3นะคะเรามีการศึกษา
ครับ
ประวัติศาสตร์ที่โคกเศรษฐีที่ชะอำค่ะเป็นสมัยทวารวดี ตรงนี้จะมีลายอัตลักษณ์ในสมัยทวานะคะเราก็เลยทำเป็นผ้าลายทวารวดีค่ะเป็นลายที่3นะคะ ซึ่งจากผ้าลายนี้นะคะเราก็มาเชื่อมโยงต่อว่า ในอ่าวไทยของเรามีสัตว์เศรษฐกิจที่สำคัญก็คือปลาทู ซึ่งไม่เฉพาะเพชรบุรีหรือประจวบนะคะอันนี้เป็นในรูปอ่าวตัวกอของเราเนี่ย
อืม
หลายจังหวัดที่มีสัตว์ชนิดนี้เป็น สัตว์เศรษฐกิจทางทะเลนะคะเราคิดว่าถ้าเราอนุรักษ์ไว้โดยใช้ปลาทูนะเป็นสัญลักษณ์
ครับ
แล้วก็มาทำเป็นลายผ้านะคะ ก็จะเป็นการรณรงค์เรื่องของปลานะคะซึ่งเป็นสัตว์เศรษฐกิจนะไม่ให้หมดไปจากอ่าวไทยของเรา
อืม
วันนี้ก็เลยมีผ้าลายปลาทูนะคะเป็นลายที่4นะคะ
ครับ
ส่วนผ้าลายที่5นะคะ เนื่องจากจังหวัดเพชรบุรีมีผู้ว่าท่านหนึ่งนะคะอดีตผู้ว่าท่านหนึ่งเนี่ย ท่านใส่ผ้าของราชภัฏแล้วท่านจะเรียกว่าผ้าเพชรราชภัฏ พอดีทางศูนย์วิจัยสิงขรมะริดเนี่ยเราได้มีการศึกษาลายของวัดใหญ่สุวรรณารามนะคะ
ครับ
ค่ะลายเสาของวัดใหญ่สุวรรณารามเนี่ยเราพบว่ามันมีลายที่น่าสนใจคือลายกรวยเชิง เราก็เอาไปออกแบบลายเพื่อที่จะเป็นลายผ้านะคะและเราเรียกผ้าลายนี้ว่าผ้าลายเพชรราชภัฏ ชื่อมาจากกับ ที่ผู้ว่าท่านหนึ่งนะคะท่านให้เกียรติมหาวิทยาลัยเวลาใส่ผ้าของเราท่านจะเรียกว่าผ้าเพชรราชภัฏ
อืม อืม
ผ้าเพชรผ้าจากราชภัฏลายราชภัฏเราก็เลยตั้งชื่อว่าเพชรราชภัฏ
อืม
ต่อมาผู้ว่าคนปัจจุบันเห็นว่าผ้าลายเนี้ย มีอัตลักษณ์ที่มันเป็นลายจากเสาวัดใหญ่นะคะคือลายกวยเชิงที่เรานำมา จริงลายมีเยอะอยู่ที่เราจะเลือกลายไหนมานะคะ
ครับ
เราก็มองว่าลายกวยเชิงจริงๆก็มีทั่วไปแต่ถามว่ากวยเชิงของเพชรบุรีเรามีความรู้สึกว่ามันมีความพลิ้วและอ่อนไหวนะคะ
อืม
ในเชิงช่างเนี่ยเราจะเห็นว่าเอ๊ะของเราเนี่ยถ้าคนเห็นแล้วเนี่ยลองถามคนอื่นว่าถ้าดูอันนี้รู้ไหมเป็นฝีมือช่างเพชร เขาบอกเขารู้นะคะเราก็เลยมองว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยอันเนี้ย ก็ถือว่าเป็นอัตลักษณ์ทีนี้ผู้ว่าท่านปัจจุบันนะคะท่านพูดว่า อยากได้ผ้าลายประจำจังหวัดของเพชรบุรีนะคะ ซึ่งก็จะมีสำนักศิลปวัฒนธรรมของจังหวัดนะคะที่ทำงานร่วมด้วย ตรงนี้ค่ะก็ได้มีการเลือกกันในเรื่องของลายผ้านะคะแล้วก็เลือกลายผ้าสุวรรณวัฒน์ซึ่งตัวดิฉันใส่มาวันนี้นะคะ
อืม
ลายสุวรรณวัฒน์เดิมเนี่ยมันเกิดจากเพชรราชภัฏแต่ทางจังหวัดมองว่าถ้าใช้เพชรราชภัฏเนี่ย มันเหมือนว่าเป็นผ้าของคนราชภัฏอย่างเดียวหรือเปล่านะคะ
อืม
ด้วยเหตุนี้เราจึง บอกท่านว่าจริงๆแล้วอัตลักษณ์อันนี้มันมาจากวัดใหญ่สุวรรณารามนะคะ คนในทีมก็เลยตั้งกันว่าคนในจังหวัดนะคะตั้งกันว่า ถ้าอย่างนั้นเนี่ยวัดใหญ่ก็คือวัดสุวรรณารามนะคะก็เลยชื่อใช้คำว่าสุวรรณ ส่วนคำว่าวัดนั้นมาจากวัชระแปลว่าเพชรอยู่แล้วนะคะก็เป็นการให้เกียรติกับ
อืม
จังหวัดของเราแล้วก็ให้เกียรติกับทางวัดด้วยนะคะก็เลยชื่อ
ครับก็ผสมผสานออกมาเป็นชื่อที่ไพเราะแบบนี้ครับ
สุวรรณวัฒน์ค่ะใช่ค่ะ ส่วนคำว่าผ้า เพชรราชภัฏนั้นเป็นผ้าพิมพ์
ครับ
นะคะ ซึ่งก็เป็นพิมพ์ลายจากอินเดีย ซึ่งเรามองว่าถ้าหากจะเป็นผ้าจังหวัดเนี่ย จะต้องเป็นผ้าที่ทำในจังหวัดเพชรบุรีเราให้ได้นะคะ ก็เลยมีการเชื่อมโยงกับชุมชนที่ทอผ้าคือชุมชนมาบปะเขา เขาก็จะมีการทอผ้าได้นะคะ แต่ว่าเราออกโจทย์เขาว่าอยากให้เอาผ้าพิมพ์ลายของเรานั้นไปถอด และให้มาดูที่วัดใหญ่สุวรรณารามนะคะ ที่เสา ก็จะมีช่างที่เขาสามารถถอดลายตรงนี้ได้ แล้วก็ออกมาเป็นลายผ้าที่ใช้พิมพ์ใช้ทอค่ะ
อืม ครับ
อันนี้ก็ ใช้ การทอนะคะ ก็จะเป็นฝีมือของ คนเพชรบุรีจริงๆนะคะ ลายของเพชรบุรีจริงๆอันนี้เป็นที่
เห็นเนื้อผ้าแล้วสวยงามมากนะครับชุดนี้ครับ
ค่ะ ค่ะต้องขอบคุณค่ะ แล้วสีนี้เป็นสีประจำของมหาวิทยาลัยค่ะ เขียวเหลืองค่ะ พอดีบอกว่าวันนี้เราจะมีการคุยกันเรื่องของ ศูนย์วิจัยก็เลยใส่งานชิ้นนี้มา
ครับ
ทีนี้ขอเล่าต่อค่ะ นอกจากเราทำเรื่องผ้าเนี่ย ในการศึกษาประวัติศาสตร์ของเรา เรา จะมี การนำลายอัตลักษณ์ในพื้นที่มาต่อเนื่องอยู่ตลอดนะคะ
อืมครับผม
และปีนี้เนี่ยเราได้มีการทำโดยนโยบายของ สภามหาวิทยาลัยนะคะ และอธิการบดีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เสนาะกลิ่นงามเนี่ยท่านให้นโยบายในเรื่องของการ ศึกษาประวัติศาสตร์ของเพชรบุรีตั้งแต่ก่อนประวัติศาสตร์จนถึงปัจจุบันนะคะแต่เรามองว่าเฉพาะยุคก่อนประวัติศาสตร์แล้วก็ยุคทวารวดีเนี่ย
ครับ
ในปีแรกเนี่ยถ้าเราลงพื้นที่กันอย่างจริงจังเนี่ยก็คิดว่า ถ้าจะให้ทั่วก็คงใช้เวลา1ปีนะคะ เพราะฉะนั้นในปีแรกเราเลยขอว่า
โอ้ครับ
จะทำแค่2ยุคก่อนนะคะ ยุคก่อนประวัติศาสตร์แล้วก็ยุคทวารวดีค่ะ ตอนนี้เนี่ยเราก็มีการลงพื้นที่ศึกษา แล้วก็จากการศึกษานี้แล้วเนี่ย เราก็จะมาจัดทำเป็นเอกสารหนังสือนะคะ หลังจากนั้นก็มองต่อไปว่า เพชรบุรีเนี่ยจุดอ่อนหนึ่งนะคะของการ เล่าเรื่อง ประวัติศาสตร์เนี่ยเรายังไม่มีพิพิธภัณฑ์ใดที่เล่าเรื่องเมืองเพชรบุรี
ครับ อืม อืม
ตั้งแต่ก่อนประวัติศาสตร์จนกระทั่งถึงปัจจุบัน แต่ว่าปัจจุบันเราจะมองเห็นว่าเหมือนพิพิธภัณฑ์มีชีวิตอ่ะคือไปที่ไหนก็เห็นศิลปะอยุธยานะคะ
ครับ ครับ
แต่ลึกไปจากนั้นเนี่ยคนจะไม่เห็นเนื่องจากว่าการใช้พื้นที่เป็นพื้นที่ที่ทับซ้อน
ครับ
ใช้ทับซ้อนอยู่บ้างในบางพื้นที่กับที่ไม่ได้ใช้ทับซ้อนเนี่ยเราจะแสดงให้เห็นถึงโบราณวัตถุนั้นนะ อย่างไรบ่งบอกว่าเป็นทวา ถ้าเราไปดูเทียบกับที่อื่นเนี่ย เราจะมองว่าเขามีพิพิธภัณฑ์เมืองไม่ต้องมากราชบุรีก็มีนะคะ
ครับ
อู่ทองนะคะที่สุพรรณ เราไปดูแผนที่ของเขาเขาบอกเลยว่าพื้นที่สมัยยุคทวาเนี่ยในประเทศไทยมีกี่จังหวัดเนี่ยปรากฏว่าเขาไม่พูดถึงเพชรบุรี ด้วยเหตุนี้นะคะ ท่านผู้ใหญ่หลายท่านนะคะกับ ของคนที่ เป็นคนเพชรบุรีแล้วก็เป็นใหญ่เป็นโตในปัจจุบันเนี่ยท่านก็มองคุยกันนะคะว่าเอ๊ะทำอย่างไรนะคะเราจะทำให้คนลูกหลาน
ครับ ครับ
ของคนเพชรบุรีรวมทั้งลูกหลานของคนไทยเนี่ยได้รู้ว่าเพชรบุรีเนี่ยในพื้นที่เนี่ยมีการใช้พื้นที่มาตั้งแต่ก่อนประวัติศาสตร์แล้วยุคต่อมาทำอะไรบ้างอย่างเช่นทวารวดีเนี่ยก็พบว่ามีหลายพื้นที่ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นหน้าที่ของเราในการที่จะต้องดำเนินการค่ะ
อืม
แล้วก็ในการทำงานตรงนี้เราจะ เชื่อมโยงกับเรื่องผ้าเพราะฉะนั้นลายผ้าต่อไปบอกว่าเป็นลายทอนะคะที่เป็นทวาค่ะของเพชรบุรีเอง
ครับ
ก็กำลังมีการออกแบบกันอยู่ค่ะ
ขอสอบถามครับคือในมิติของการมีส่วนร่วมในการทำงานของศูนย์เนี่ย
ค่ะ
มีส่วนใดเข้ามาเกี่ยวข้องบ้างครับอาจารย์
ในการเข้าไปศึกษาที่สิงขร ตะนาวศรีแล้วก็มะริดเนี่ยเราก็จะมี คนที่นู่นนะคะเป็นพม่าค่ะเขาเป็นเขาเรียกว่าประธาน
อืม
คล้ายๆของเรา ที่เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมนะคะเป็นภาคเอกชน
อืม อืม
เราเข้าไปเนี่ยก็เหมือนจะคุยกันรู้เรื่องนะคุยกันภาษาด้วยโบราณคดีนะคะ
ครับ
อันนี้เราก็ช่วยกันดูแลนะคะแต่ว่าพอช่วงนี้พอดีประเทศปิดก็ยังไม่ได้เข้าไปแต่ในส่วนของประเทศไทยเราเองของ
อืม
เพชรบุรีเองต้องบอกว่าอย่างนั้นเราได้ความร่วมมือจากคนที่ สนใจเรื่องผ้าในเพชรบุรีนะคะก็มาทำเกี่ยวกับเรื่องผ้าอันนี้แล้วเขาก็
ครับ
เป็นคนที่สามารถเดินทางไปอยู่อินเดียได้
อ
เป็นนักวิจัยที่อยู่จากภายนอกเนี่ยมามีส่วนร่วมกับเรา
ืม
เพราะว่าเราจะมีข้อจำกัดที่ในการเดินทางไปอยู่ที่นั่นเป็นเดือนเนี่ยทำไม่ได้นะคะแต่เราจะมีเครือข่ายที่ทำได้ส่วนของผ้าที่ทอได้
อื ม
ก็เราใช้เครือข่ายเหมือนกันค่ะ การใช้เครือข่ายภูมิปัญญาเนี่ยต้องถือว่า คนเพชรบุรีให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีกับศูนย์วิจัยสิงขรมะริดค่ะ เลยบอกว่ารวมทั้งทีมประวัติศาสตร์ปัจจุบันก็ได้ทุกแขนงของประวัติศาสตร์ที่เราต้องการนะคะ
ครับแล้วมหาลัยกับความร่วมมือกับประเทศเมียนมาเนี่ยมีความสัมพันธ์และก็ความร่วมมือกันยังไงครับ
ค่ะ ค่ะในส่วนนี้เนี่ยทางมหาวิทยาลัยนะคะตอน นั้นท่านพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ท่านเป็นนายกสภาค่ะ เราติดต่อเพื่อทำ MOU อยู่เป็นเวลาถึง3ปีนะในที่สุดสำเร็จและท่านเนี่ยได้เดินทางไป
อืม ครับ
MOU กับมหาวิทยาลัยมะริดค่ะ และเครือข่ายของม.มะริดอีก2แห่งค่ะ
อืมครับผม
อันนี้ก็ถือว่าเราทำงานร่วมกันแล้วก็ทางมหาวิทยาลัยมะริดก็เคยมาที่เพชรบุรีเนี่ยสองครั้ง
อืมก็มีการเดินทางมาแลกเปลี่ยนข้อมูล
มีการเดินทางแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกัน
ครับแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกัน
ค่ะค่ะ
ครับและกิจกรรมที่เราจะเชื่อมโยงไปสู่อาเซียนเนี่ยเรามีกิจกรรมอะไรบ้างครับอาจารย์
อ๋อค่ะ ในส่วนที่เราเคยทำไปแล้วนะคะและ ถ้าโอกาสข้างหน้ามีเราจะทำได้ดีกว่านี้ก็คือในส่วนของการเชื่อมโยงไม่ว่าจะเป็นมาเลเซีย
ครับ
พม่าหรือทางซีกฝ่ายเขมรนะคะ
ครับ
เรามีคนไทยของเราเป็นตัวเชื่อมนะคะ
อืม
ก็คือคนไทืยที่เขาเคยอยู่
อ ม
ในพื้นที่นั้นตั้งแต่นานแล้ว แต่ว่าเมื่อเราเสียดินแดนไปเนี่ย คนเหล่านี้ยังคงอยู่ แล้วพอเห็นพวกเราก็เหมือนเห็นพี่น้องนะคะเขาก็จะช่วย
อืม
สืบสานกันอย่างที่เคด้าเนี่ย เด็กไทยที่เคด้าหรือมาเลเซียนะคะ จะมีโอกาสมาเที่ยว แผ่นดินสยามเนี่ยปีละ1ครั้งโดยมีมูลนิธิ พระวิเชียรโมรีนะช่วย ทีนี้ทางส่วนของตรงนี้เนี่ยเราพยายามที่ว่า ทางด้านพม่าเนี่ยเราก็อยากให้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะพี่น้องเรานะ ได้เข้ามาเยี่ยม เมืองไทยนะคะหรือสยามเนี่ยบ้างนะคะ
ครับ
เราก็ตั้งมูลนิธิชื่อว่า มูลนิธิ พระครูโกศลวัชรธรรมค่ะ อันนี้อยู่ที่วัดทองนพคุณเพชรบุรีเนี่ยค่ะ
ครับ
ในการที่จะช่วยดำเนินการในส่วนของการช่วยเหลือในเรื่องของการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ให้กับคนไทย แล้วก็จริงๆเราไม่ได้เปิดเฉพาะคนไทยหรอก คนที่อยู่ที่นั่นเราก็มีอะไรก็ช่วยเหลือกันในเรื่องของการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม
อันนี้ก็คือรายละเอียดที่ท่านอาจารย์ได้พูดถึงนะครับเกี่ยวกับศูนย์วิจัย คราวนี้ครับจะพาคุณผู้ชมนั้นไปดูกิจกรรมของศูนย์วิจัยสิงขรมริศศึกษากับน้องเกิลธนสรครับเราจะพาไปชมกิจกรรมครับ
คุณผู้ชมคะเราได้ทราบถึงศูนย์วิจัยสิงขรมะริดศึกษาว่ามีความสำคัญอย่างไร ซึ่งที่ผ่านมานะคะมีกิจกรรมมากมาย เดี๋ยวดิฉันนะคะจะพาไปชมค่ะ
กิจกรรมโครงการงานวิจัยสิงขรมริดศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีได้พัฒนาครูสอนประวัติศาสตร์โดยใช้แหล่งการเรียนรู้ประวัติศาสตร์เชื่อมโยง2พื้นที่ของสิงขรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และมณิตนาวศรีเพื่อศึกษาตั้งแต่ชุมชนคนพลัดถิ่นที่ด่านสิงขรรวมทั้งศิลปะและวัฒนธรรมของไทยในสมัยกรุงศรีอยุธยาที่ตะนาวศรีมริด มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาท้องถิ่นบุคลากรครูเพื่อขับเคลื่อนงานวิจัยสิงขรมริดศึกษาโดยนำนวัตกรรมกระบวนการเรียนการสอนประวัติศาสตร์โดยใช้กงล้อประวัติศาสตร์เชื่อมโยงอดีตหรือ 1S2C มาเป็นกระบวนการเรียนการสอนช่วยยกระดับการศึกษาของประเทศเพื่อก้าวเข้าสู่การเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำผลิตบัณฑิตให้มีความโดดเด่นทางด้านอาหารด้านการเกษตรและด้านการท่องเที่ยว มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีพร้อมให้ความร่วมมือทางด้านงานวิจัยและมุ่งเน้นการส่งเสริมทางด้านการท่องเที่ยวในเขตภูมิภาคตะวันตกในเขตพื้นที่เศรษฐกิจชายแดนให้มีความสมบูรณ์และยั่งยืนประเทศไทยและเมียนมาโดยมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีและมหาวิทยาลัยมริดร่วมมือกันจัดตั้งศูนย์มริดสิงขรรวมถึงสถาบันวิจัยและส่งเสริมศิลปะและวัฒนธรรมจัดตั้งศูนย์เมียนมาศึกษาร่วมกับงานอาเซียนศึกษา กิจกรรมภาษาต่างประเทศ ภาษาเมียนมาและภาษาอังกฤษ นอกจากนี้ศูนย์วิจัยสิงขรมริศึกษายังได้ร่วมวิจัยงานกับชุมชนมุสลิม เป็นการศึกษาภูมิปัญญาวิถีชีวิต รวมทั้งประวัติศาสตร์ของชุมชนมุสลิม เรื่องวัฒนธรรมอาหารที่มีความคล้ายคลึงกับอาหารในจังหวัดเพชรบุรี อาทิ ขนมขี้หนู ขนมตาล ขนมสาลี่ อีกหลายชนิดนอกจากนี้ ศูนย์งานวิจัยยังได้ร่วมกับมหาวิทยาลัยมริดศึกษา ด้านสิ่งแวดล้อมของมริดที่มีเกาะมากกว่า 800 เกาะ ศึกษาเรื่องสัตว์ทะเลและสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ เพื่อประโยชน์ต่อการจัดการศึกษาของประเทศไทยด้วยค่ะ
และนี่คือกิจกรรมศูนย์วิจัยที่จะเชื่อมโยงไปประเทศต่างๆของอาเซียน และจะทำให้ประชาชนคนไทยได้รับประโยชน์เป็นอย่างมากค่ะ
ครับภาพกิจกรรมที่เห็นนะครับนั่นดูเหมือนง่ายแต่ที่ยากไปกว่านั้นนั้นก็ยังมีเรื่องของการทำให้เกิดความไว้ใจของนานาชาตินะครับอาจารย์มีเคล็ดลับยังไงบ้างครับอาจารย์
ค่ะสำหรับในส่วนของการทำงานที่ผ่านมานะคะ เนื่องจากว่าเราทำในส่วนของการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมการศึกษานี่ก็คือพวกโรงเรียนมหาวิทยาลัยนะคะ
ครับ ครับ
ถ้าหากเป็นเรื่องของศาสนาก็คือวัดนะคะ และถ้าเป็นเรื่องของวัฒนธรรมก็คือคนทำงานด้านวัฒนธรรมในพื้นที่แต่ละแห่งนะคะซึ่งคนพวกนี้
ครับ
ถ้าหากเราไปเชื่อมโยงอย่างเช่นเรื่องการศึกษาเนี่ยเราก็ไปสู่โรงเรียนคุณครูนะคะ แล้วก็ในภาคส่วนของตัวของวัฒนธรรมเราก็เชื่อมโยงกับวัฒนธรรมที่เขาอยู่ในพื้นที่
ครับ
นั้นนะคะ ในส่วนของศาสนาพอเราเชื่อมโยงกับวัดนะคะเหมือนเป็นอะไรที่ไม่ได้เป็นลักษณะของการเมืองอะ่ะ มันเหมือนเป็นอะไรที่คนที่อยู่ในเขาเรียกว่าความสนใจเดียวกัน
ครับ
เกิด การร่วมมือหรือไว้วางใจกันจึงง่ายอันนี้คือส่วนที่เรานำการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมในการเดินนะคะของศูนย์วิจัยเนี่ย
ครับ
เราก็เลยแบบได้รับความเชื่อมั่นว่า เรามุ่งอะไรนะคะยกตัวอย่างเช่นของพม่าเนี่ยนะคะในเรื่องของวัฒนธรรมของเขาเนี่ยเขาทำโดยภาคเอกชน แต่เขามีตำแหน่งเป็นประธานวัฒนธรรมภาคตะนาวศรีค่ะ เราก็จะไปที่บ้านของเขาเนี่ยเขาจะเก็บในส่วนของโบราณวัตถุซึ่งวันนี้ตัวฉันเองก็เอาโบราณวัตถุของเพชรบุรีมาด้วยนะคะ
ครับ
เราไปที่นั่นแล้วเขาจะพาเราชมในส่วนที่เขาเก็บเขาบอกว่ารอจากภาครัฐเนี่ยไม่ทัน เขาก็เลยเก็บแล้วก็พาเราเยี่ยมชมเขามีอะไรเราก็แลกเปลี่ยนกันแล้วเขาก็ยังแลกเปลี่ยนว่า แผนที่ในอดีตสยามมาเป็นยังไงและมันอยู่ในพื้นที่เมื่อก่อนเนี่ยเพชรบุรีไม่มีชื่อหรอก
อืม
ชื่อเดิมเรียกอะไรเราก็จะคุยกันเชิงแบบนี้นะคะ
ครับ อืม
อันนี้เรียกว่าด้วยความไว้วางใจที่นอกจากพม่าแล้วก็ยังมี มาเลเซียนะคะที่เราเชื่อมโยงกันแล้วก็คือเชื่อมโยงไปที่คนรู้จักก่อน
ครับ
คนไทยนะคะคนไทยนี่ไว้วางใจกันอยู่แล้วเขาก็จะเชื่อมโยงเครือข่ายของเราของเขามา เราเคยช่วยเหลือ สิงขรเนี่ยช่วงของการแพร่ระบาดของโควิดใหม่ๆ
อืม
เราพบว่าคนสิงขรก็ไม่มีอะไรก็คือว่าเขาไม่มีอุปกรณ์หรืออะไรที่เราใช้ไม่ว่าจะเป็นเจลหรือแมส
เขาก็ไม่พร้อม
ไม่พร้อมค่ะ
ครับ
ปรากฏว่าพอเราบอก ในเครือข่ายของมาเลเซียไปนะ
ครับ
ปรากฏว่าไทยพุทธในมาเลเซียซึ่งเป็นคนจีนค่ะ ส่งปัจจัยมาช่วยด้วยค่ะกับศูนย์วิจัยแล้วก็พาไปมอบให้กับ
อื ม
ไทยสิงขรที่ด่านค่ะเราจะไปได้แค่ด่านค่ะก็จะมีฝ่ายเจ้าหน้าที่ในช่วยเหลือ
ครับ
ส่วนทางด้านเขมรนะคะจริงๆเรามีอาจารย์ ราชภัฏด้วยกันเนี่ยนะคะที่เขาทำงานในส่วนของชายแดนอยู่แล้ว เขาก็บอกเมื่อไหร่เนี่ยเราจะรวม ไทย
ครับ
สามแห่งเนี้ยมาเจอกันได้อันนี้คืองานของศูนย์นะคะแต่ว่าเราไม่ใช่เฉพาะคนไทยหรอกเราเชื่อมโยงใครที่อยู่ในเครือข่ายไม่ว่าจะเป็นศาสนาวัฒนธรรม หรือการศึกษาเราเชื่อมโยงมาหมดค่ะอันนี้คือส่วนที่ได้รับความไว้วางใจก็คือเริ่มจากคนที่
ครับ
เล่นในเรื่องของการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมพูดกันง่ายคือไม่ต้องพูดเรื่องการเมืองค่ะ
ครับ ครับ แล้วอย่างนี้ก้าวต่อไปของศูนย์วิจัยของเราเนี่ยเราคิดว่าเราจะทำอะไรต่อไปครับอาจารย์
ค่ะในส่วนที่ทำต่อเนี่ย คือเรื่องของการให้ทุนการศึกษากับเด็กที่ขาดโอกาสตามชายแดน
อืม ครับ
ไม่ว่าจะเป็นใครไม่ว่าจะเป็นไทยเขมรนะคะพม่าหรือมาเลเซียที่เขาอยู่ชายขอบอันนี้
ครับ ครับ
คือศูนย์คิดว่า จะให้การช่วยเหลือโดยเรามีการตั้งมูลนิธิขึ้นมาเพื่อที่จะสะดวกในการทำงานหรือให้การช่วยเหลือแล้วก็คนอื่นเข้ามามีส่วนร่วมง่ายกว่าภาคราชการค่ะ
อืม อืมก็ถือว่าประสานความร่วมมือกันเพื่อช่วยเหลือประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนด้วย
ถูกค่ะ
ครับ
ค่ะ เรามองว่าถ้าชายแดนเรามั่นคงหรือคนที่อยู่รอบๆเรามั่นคงนะ ประเทศเราก็มั่นคงแล้วก็การพัฒนาก็จะไปได้ง่ายใช่ค่ะ
เราก็เจริญเจริญเติบโตไปด้วยกันพัฒนาไปพร้อมกัน
ค่ะใช่ค่ะ
โอเคครับอาจารย์ครับทั้ง งานบริหารและงานศูนย์เนี่ยมีความแตกต่างกันบ้างไหมครับอาจารย์สำหรับอาจารย์ที่อาจารย์ต้องมาดูทั้ง งานอาจารย์ด้วยแล้วก็งานศูนย์ด้วย
ค่ะเดิมเนี่ยทำงานศูนย์มาก่อนนะคะ
ครับอืมครับ
แต่เมื่อมาทำงานของ ในส่วนของคณะ เรา ต้องบอกว่างานไม่ต่างกันงานเสริมกันค่ะเราใช้หลักของการบูรณาการงาน
อืม
เพราะว่างานทางด้านของศูนย์เนี่ยจะเป็นงานด้านวัฒนธรรมประวัติศาสตร์เป็นหลักแล้วเราก็เดินจนกระทั่งแบบคือเดินให้สุดก็คือให้มันมีผลิตภัณฑ์เพิ่มมูลค่าเพิ่มให้กับชุมชน
ครับ ครับ
ด้วยเนี่ย มันก็เลยเป็นงานที่ไปด้วยกันแล้วก็ใช้ แหล่งเรียนรู้ที่เราพบไม่ว่าจะเป็นเชิงประวัติศาสตร์หรือเชิงของ วัฒนธรรม เราถือว่าห้องเรียนใหญ่ๆที่อยู่ในชุมชนต่างๆเนี่ยเป็นห้องเรียนสำคัญของนักศึกษาด้วยค่ะก็เลยงานจะไปด้วยกันค่ะ
ครับ อืมครับอันนี้ขอฝากถามนิดหนึ่งคือคนไทยเนี่ยจะได้อะไรกับความร่วมมือในครั้งนี้ที่เราทำอยู่นะครับทุกวันนี้
หมายถึงคนไทยในประเทศไทย
ใช่ครับคนไทยในประเทศไทย
ค่ะคนไทยในประเทศไทยจะได้รู้หนึ่งถ้าเป็นเรื่องประวัติศาสตร์รู้รากเหง้าตัวเอง
อืมครับ
เรื่องวัฒนธรรมก็รู้รากวัฒนธรรมของเราเอง คือต้องใช้คำว่ารากวัฒนธรรมพอเราเจอเนี่ยจริงๆคนในเอเชีย อาคเนย์เนี่ยจริงๆมีรากวัฒนธรรมเดียวกันอย่างเช่นวัฒนธรรมในโลกนี้ถ้าเราแบ่งวัฒนธรรมการกินเนี่ยเป็น3ประเภทนะคะคือวัฒนธรรมที่ใช้มือ วัฒนธรรมที่ใช้ช้อนกับส้อมวัฒนธรรมที่ใช้ตะเกียบ คนในเอเชียเราตรงนี้ส่วนใหญ่แล้วใช้วัฒนธรรมมืออันนี้วัฒนธรรมเดียวกันเรียกว่ามีรากเดียวกันพอว่ารากเดียวกันเนี่ยการพูดคุยง่ายขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นในส่วนของตรงนี้คิดว่าการทำงานนะคะในส่วนของการเดินต่อเราก็คิดว่าเราจะช่วยคนที่มีรากเดียวกันนะคะให้ดีขึ้นนะคะส่วนคนคนละรากนี่
ครับ ครับ ครับ
ก็ไม่ได้เป็นปัญหานะคะต้องอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขค่ะ
อืมอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขครับ
ค่ะในส่วนของการดำเนินงานของศูนย์วิจัยสิงขรมะริดศึกษาที่เล่ามานะคะเป็นบทบาทหน้าที่ที่สำคัญของมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีค่ะซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น เพราะฉะนั้นศูนย์ทำอะไรในนามของมหาวิทยาลัยเนี่ยนะคะ ก็เพื่อเป็นไปเพื่อพัฒนาคนในชุมชนและก็ท้องถิ่นค่ะเพื่อให้มีความก้าวหน้าในส่วนของคุณภาพชีวิตและการศึกษาที่ดีขึ้นค่ะ
เอาละครับและนี่ก็คือข้อมูลความรู้ดีๆนะครับจากศูนย์วิจัยสิงขรมะริดศึกษาวันนี้ขอขอบพระคุณรองศาสตราจารย์ดร.กาญจนาบุญส่งคณบดีคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีและผู้ก่อตั้งศูนย์วิจัยสิงขรมะริดศึกษาด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับอาจารย์
ค่ะ
นะครับและนี่ก็คือทั้งหมดของรายการในวันนี้นะครับพบกันใหม่ตอนหน้าครับสวัสดีครับ